ส่วนที่กรุงเทพมหานครนะครับ อย่างที่เราได้รายงานไปนะมีหลายจุดมากเลยนะครับ ที่จัดงานเทศกาลสงกรานต์กันเนี่ยนะครับ มีทั้งความบันเทิงแล้วก็มีพื้นที่ ให้เล่นน้ำสาดน้ำกันนะครับ ที่หนึ่งที่คนก็ไปกันเยอะนะครับ โดยเฉพาะ วัยรุ่นอย่างเราเนี่ยนะ
อย่างเราเหรอคะไม่อย่างเราไม่น่าจะไปสยามนะคะ
ไปดูลูกไปดูลูก <laughs> ไปดูหลาน
เอาไปดูลูก
นะฮะ ที่สยามเนี่ยนะครับ สยามเนี่ยเขาจะมีจุดเด่น
<laughs> ค่ะ
นะเขาจะมีการขอร้องมาไปเนี่ยให้มีธีมใช่ไหมธีมผ้าขาวม้า
อืมอืม
แล้วก็ขอร้องว่าอย่านุ่งสั้น
อืม
เนี่ยนะครับ ซึ่งงานสืบสานประเพณีงานสงกรานต์แบบไทยๆนะครับ ก็ได้มีการเนรมิตสยามสแควร์เนี่ยให้เป็นลานสงกรานต์สีขาวเที่ยวงานแบบปลอดภัย ไม่โป๊ไม่เปลือย ไม่แป้งแล้วก็ไม่แอลกอฮอล์นะครับเขาก็จัดที่สยามสแควร์ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 15 เมษายนนะครับ ก็มีการเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ นุ่งชุดไทยพาดผ้าขาวม้า แต่งตัวให้จอยกับไอเทมผ้าขาวม้าสุดคูลหรือว่าแต่งชุดไทยสวยเก๋ มาสัมผัสบรรยากาศประเพณีสงกรานต์ตามวิถีชาวสยามนะครับ ก็มีกฎกติกาบ้าง เล็กน้อยนะครับ อย่างที่บอกไปหนึ่งห้ามแต่งกายโป๊ไม่สุภาพนะ ความยาวกางเกงกระโปรงสั้นเหนือเข่าไม่เกิน 15 เซนติเมตร 2 ไม่เล่นแป้งทุกชนิด 3 ไม่เปลือยนะไม่โป๊ไม่โป๊ไม่เปลือยด้วยบางคนบอกฉันไม่ได้โป๊ฉันเปลือยเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้
โธ่
นะ <laughs> คือบ้านเรามันนักตีความเยอะนะคุณนิตยาเขาต้องระบุให้ชัดไป
ค่ะ
นะแล้วก็ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นสงกรานต์ที่ปลอดภัย
อืมอืม
นะครับทีนี้พอไปตั้งกฎแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะเป็นธรรมดาของยุคนี้นะก็ต้องมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย แล้วก็โอ้แหมอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับแต่มาแต่งกายโป๊นุ่งสั้นต่างๆ นี่มันเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดไหม
คือถึงขนาดต้องบอกว่าสั้นเหนือเข่าไม่เกิน15เซนเนี่ยเหมือนโรงเรียนเลยเหมือนอาจารย์ปกครองมาเองเลยอ่ะ
นะ คนก็บอกว่าโอ้โหนี่ต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดไหมเนี่ย
คือก็เข้าใจวัยรุ่นนะเพราะว่าเขาก็อาจจะแบบ
แล้วแบบ ทำไมจะมาเข้มงวดอะไรกันฉันมาเที่ยว
อากาศร้อนๆน่ะเขาก็อาจจะอยากจะใส่สั้นบ้างเพราะว่าเด็กไม่ใช่ไม่ว่าเด็กอ่ะคือคนยุคนี้ก็ใส่กางเกงกระโปรงขาสั้นกันเป็นเรื่องปกติแต่ว่า ธีมงานเนาะธีมงานมันเป็นธีมไทยๆนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะอนุรักษ์ในเรื่องเหล่านี้กันเอาไว้เนี่ยนะคะแต่ว่าแล้วตอนนี้กระแสเรื่องนี้ไงคุณปรเมศอีกี้
อ๋ออีกี้วัดธาตุทองผมก็พยายามกลัวตกเทรนเหมือนกัน
คุณก็เล่นกับเขาด้วยไหม อีกี้ธาตุทองซาวอ่ะ
นะ
เพลงฮิตของสงกรานต์ยุคนี้เลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เปิดหน้าฟีดไปเนี่ยมีเดี๋ยวคนเอายุคสมัย Y2K ตัดผมลากไซมาโชว์กันเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาหน้าอยากจะเป็นอีกี้ยุคนี้2023เนี่ยก็ไม่ต้องนุ่งสั้นก็ได้ จะ cover เป็นอีกี้เป็นแบบ ใส่กระโปรงยาวก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนะให้มันเข้ากับธีม
ฮะ นะ ก็ใครที่ แต่งตัวอาจจะไม่เข้าเกณฑ์เขาเนี่ยเขาก็มีบริการ
ค่ะ
ให้เช่านะไม่ใช่ให้เช่าขายผ้าขาวม้า
อืม
อยู่หน้างาน
อืม
นะก็เป็นการกระจายรายได้ไปอีกมุมหนึ่งนะ
เรียนว่าต่างชาติจะเยอะต่างชาติ
ก็สวยดีนะคุณอนิยา
คนจีนน่ะจะไปกันเยอะ
คือมันก็สนุกดีหมายถึงว่าเราบางคนอาจจะไม่เคยใส่เลยเด็กๆอย่างเงี้ยนะก็ใส่ก็ถ่ายรูปกันไป
เออ ค่ะ
สวยงามนะ
ผ้าขาวม้าไทยๆสมัยนี้ก็สวย
ฮะ
นะคะไม่ได้เรื่องของความเชยเลยนะคะก็เขาจัดธีมนี้มาหลายปีแล้วนะคะก็ประสบความสำเร็จวัยรุ่นก็ให้ความสนใจกันนะคะแล้วก็มาเป็นสงกรานต์แบบเขาเรียกอะไรสงกรานต์สีขาวใช่ไหม
สงกรานต์สีขาว
ปลอดแอลกอฮอล์นะคะ